เขาพบเธอครั้งแรกในห้องบรรยายที่แสนจะแออัดเสียงหัวเราะของเธอ ดังกังวานเปรียบได้กับเสียงกระดิ่งลมที่ดังก้องกังวานไปทั่วทั้งห้อง เขาเด็กหนุ่มปีหนึ่งผู้แสนขี้อายตกหลุมรักเธอในทันที ส่วนเธอหญิงสาวผู้สดใสแสนและเปี่ยมไปด้วยชีวิตชีวา ดูเหมือนจะไม่เคยสังเกตเห็นเขาเลย เวลาเวลาผ่านไปเจ็ดปี เขากลายเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานความสำเร็จของเขา ได้รับแรงผลักดันจากรอยยิ้มของเธอ ส่วนเธอก็เบ่งบานความเฉลียวฉลาดและความมุ่งมั่นของเธอนำพาเธอไปไกล แต่เขาก็ยังคงเป็นเพียงผู้ชื่นชมเงียบเชียบแลบ ความรักของเขาเป็นสิ่งที่คงอยู่และไม่เคยเอ่ยออกมา เขาตระหนักได้ว่าเขาไม่สามารถเก็บความรู้สึกนี้ไว้ได้ได้ตลอดไป ถึงเวลาแล้วที่เขาจะต้องสารภาพความในใจ เขาวางแผนทุกอย่างไว้หมดแล้ว เมื่อค่ำบนดาดฟ้าแสงไฟระยิบระยับของเมืองที่ส่องประกายอยู่เบื้องล่างท้องฟ้า เขาเลือกแหวนที่สมบูรณ์แบบวงแหวนแพลตินัมเรียเตียประแกรมประดับด้วยเพฟเทเชนเม็ดเดียวที่ส่องประกายระยิบระยับ อาชีพการงานของเขารุ่งโรจน์ด้วยแรงผลักดันจากความปรารถนาที่จะสร้างชีวิตที่คู่ควรกับเธอ เขาฝึกซ้อมการขอแต่งงานนับครั้งไม่ถ้วนแต่ละคำถูกเลือกสอนมาอย่างดี เขาตระหนักดีว่าเธอคู่ควรกับสิ่งที่ดีที่สุด สิ่งที่เขาต้องการคือความกล้าที่จะเอ่ยปาก แต่แล้วเหมือนมีพายุร้ายเข้ามาบดบังความฝันของเขา เขาได้รู้ถึงความเชื่อดั้งเดิมที่ฝังรากลึกของครอบครัวเธอ หมอดูของพวกเขากล่าวว่า ดวงชะตาของพวกเขาเข้ากันไม่ได้ในตอนแรก เขาหัวเราะเยาะแต่ความสงสัยยังวนเวียนอยู่ในใจเธอ อายุมากกว่าเขาสองสามเดือน ซึ่งเป็นอุปสรรคใหญ่เทิม เขายังคงยึดมั่นในความหวังว่าความรักพวกเขาจะแข็งแกร่งพอที่จะเอาชนะอุปสรรคใดๆได้ เขาจะไม่ยอมให้ความเชื่อโบราณมาทำลายความฝันของเขา โดยที่เขาไม่รู้ครอบครัวของเธอได้ตัดสินใจพวกเขาจะย้ายจะย้ายไปอยู่จังหวัดที่ห่างไกล เขาโทรหาเธออยากได้ยินเสียงของเธอ แต่สายกลับถูกโอนไปที่ข้อความเสียงวันแล้ววันเล่า ผ่านไปทุกสายที่ไม่ได้รับทำให้ช่องว่างแห่งความเงียบยิ่งล้ำลึก เขากลายเป็นเหมือนวิญญาณที่วนเวียนอยู่ในสถานที่ที่พวกเขาเคยใช้ร่วมกัน ในที่สุดเขาก็ได้รู้เรื่องการย้ายบ้านของครอบครัวเธอ หัวใจของเขาแตกสลาย เธอจากไปแล้ว เขาโทษตัวเองที่ขี้ขลาดกลัว และไม่สามารถทำอะไรได้ในเวลาที่สำคัญที่สุด แต่แล้วก็มีความหวังริบหรี่ข้อความปรากฏขึ้นบนโทรศัพท์ของเขา เธอกลับมาที่เมืองแล้ว เขารีบไปยังสถานที่ นัดพบสวนทุเรียนเล็กเต็งขณะที่เขารออากาศ ก็หนักอึ้งและอึดอัดทันใด นั้นก็มีบางอย่างเคลื่อนไหวหลังใน เหมือนเงาดำห้อยอยู่บนต้นไม้ แกว่งไปมาเบาตามสายลม ดังลูกตุ้มน้ำนาฬิกาที่น่าขนลุก อยู่เบื้องหลังแสงจันทร์สีเงินเงา ตะคุมโคม นั้นค่อยปรากฏชัดขึ้น กลายเป็นรูปร่างของชายคนหนึ่งที่ถูกแขวนคออยู่ แย่ เสียงกรีดร้องของเธอทำลายความเงียบสงัดของสวนผลไม้ เขารีบหันกลับไปมองเห็นเธอยืนอยู่ใบหน้าซีดเผือดเทกายลงกับพื้น เขารีบเข้าไปประคองเธอไว้ในอ้อมแขน เมื่อเขาเงยหน้าขึ้น มองสวนผลไม้ก็ว่างเปล่า อากาศที่หอมหวานบัดนี้กลับเต็มไปด้วยความรู้สึกเย็นยะเยือกความทรงจำในค่ำคืนนั้น จะตามหลอกหลอนเข้าไปตลอดกาล สวนผลไม้แห่งนี้กลายเป็นเครื่องเตือนใจถึงความฝันที่แตกสลายของพวกเขา